สวัสดีนะครับ วันนี้มาสอนตั้งนะฮะ G Shock นะครับผม GA 2100 นะครับ ดิจิตอลก็เดี๋ยว วิธีการตั้งก็เหมือนนาฬิกาดิจิตอลของ G Shock Casio ทั่วไปนะครับเดี๋ยวผมตั้งดิจิตอลก่อนนะครับ กด Adjust เหมือนเดิมนะครับ ค้างประมาณ 5 วินาที นี่นะครับ มันก็จะขึ้นให้เลือกเมืองนะครับ เราก็เลือกไปที่ BK นะครับผม เจอแล้วเมื่อกี้ ก็เหมือนเดิมนะฮะสองตัวบนล่างเนี่ย ด้านขวาเนี่ย ก็คือเป็นบวกลบนะครับ ถ้าเราเลยเรากดตัวล่าง นี่นะฮะ BK นะครับ เดี๋ยวนะ นี่นะครับพอเจอ BKK เสร็จปุ๊บ เห็นไหมครับ เห็นไหม แล้วก็กดโหมดครับ กดโหมดมันจะขึ้นว่า จะดู 12 หรือ 24 เราดู 24 เรากดตัวนี้นะครับ ขวาล่างเหมือนเดิม แล้วก็กดโหมด 1 ครั้งครับ วินาที อันนี้ข้ามนะครับ อันนี้เวลานะครับผม ตอนนี้เวลา เที่ยง 56 นาทีนะครับ แล้วก็มากดตัวนี้ไปที่ 12 เลข 12 นะครับ แล้วก็กดโหมด 1 ครั้ง 56 นะครับ แล้วก็มากดตัวนี้ขวาล่างเหมือนเดิมไปที่ 56 นะครับ เห็นไหมฮะ 56 แล้วก็มากดโหมดครับ 1 ครั้ง ปีนี้ปี 2021 นะครับ ก็มากดขวาล่าง เลื่อนไปที่ปี 2021 นี่นะครับ 2021 แล้วก็ กดโหมดครับ 1 ครั้ง เดือนนี้เดือน 10 นะครับ ก็มากดเลื่อนไปที่เดือน 10 แล้วก็มากดโหมด1ครั้ง วันนี้วันที่ 3 นะครับ ก็มากดขวาล่าง เลื่อนไปที่วันที่ 3 นี่นะครับ แล้วก็มากดโหมด1ครั้ง อันนี้ข้ามไปเลยนะครับ กดโหมดอีก1ครั้ง นะครับ อันนี้จะเป็น LT นะฮะ LG Light ไฟนะครับ ก็คือข้ามไปเลยครับ ตอนนี้คือสมบูรณ์ละ มันจะขึ้นคำว่า BK สมบูรณ์ แล้วก็มากด adjust 1ครั้งนะครับ คือตอนนี้มาดูดิจิตอลนะครับ เที่ยง 57 นาที แต่ดิจิตอลมันไม่ตรง เอ้ยดิจิตอล57 แต่ว่าเข็มไม่ตรงนะครับ เรามาตั้งเข็มตั้งยังไง ผมจะสอนนะฮะ กด adjust นะครับ ค้างประมาณ 5-7 วินาที จะได้ยินเสียงติ๊ด2ครั้งนะครับ เริ่มกดนะฮะ นี่นะครับ ด้านหลังจะขึ้นคำว่าซับนะฮะ เห็นไหมฮะ นี่นะครับ เราก็มากด โหมดนะครับ รอจนกว่าเข็มหยุดนะครับ พอเข็มหยุดเสร็จปุ๊บ มากดขวาล่างครับ stop นะครับ พอ stop เสร็จปุ๊บ กดทีละนิดฮะ ให้ไปอยู่ตำแหน่งเลข 12 นี่นะครับ ให้เข็มอยู่ตำแหน่งเลข 12 เข็มเล็กอยู่ตำแหน่งเลข วันอาทิตย์นะฮะ SU นะครับ ดิจิตอลขึ้นคำว่า 0.00 เสร็จสับปุ๊บ กด adjust ครับ 1 ครั้ง เห็นไหมฮะ มันจะมา รันตามที่ดิจิตอลเราตั้งไว้นะครับ เที่ยง 58 59 นาที นี่นะครับ มันก็จะขึ้นเที่ยง 59 นาที เป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะครับ อันนี้ตั้งง่ายๆนะฮะ นี่ครับ เที่ยง 59 นาทีนะครับ ดิจิตอลก็ขึ้น เข็มก็ขึ้นเที่ยง 59 แล้วก็วันนี้วันอาทิตย์นะครับ เข็มเล็กก็จะตรงชี้ไปที่วันอาทิตย์ ตัวนี้เป็นไฟครับ นะฮะ เที่ยง 59 นะครับ เข็มก็ตรง 59 กำลังจะบ่ายโมงนะฮะ นี่นะครับ ตั้งไม่ยากครับผม G-Shock GA 2100 นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ